เอาลงมาต่ำๆ
ใต้สะดือ
เดี๋ยวพี่มินิจะจับไปถึงพี่ เห็นไหมเนี่ยจะสุดปลายมือนั่นน่ะ จุดลวดด้วย ทำไมว่าลวด
อาจารย์อยู่ไหนอาจารย์อยู่ไหน
จุดให้ติดทุกมุม จุดมุมนอกดิแล้วจุด
เบียร์
มีได้เปรียบเว้ยมีจุดพูด
ไปลงบ้านใครนี่รู้เลยเนี่ย
เอาพอละ
เอที
ไล่อากาศก่อน
ทีไม่ใช่เขาตามมาเผามอเรา โอเคพี่ติดแล้วครับแค่เหลือที่เหลือก็แค่รอ
กล้องไม่ได้
พี่นายครับจัดควันเพิ่ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ใช่ปี้
พอแล้ว
เกียดถือแล้วเมื่อยเรื่องปล่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนให้สัญญาณ
เราทำไมโคมเรา
เดี๋ยวยังไม่พร้อม
โคมเราลงหน่อยก็ได้นะ
เมื่อยเอาลง
เอาเป็นทุกคนช่วยกันนับดีกว่านะครับ
ยัง
เดี๋ยวพี่ตะโกนให้เดี๋ยวพี่ตะโกนให้เดี๋ยวพี่ตะโกนให้ แล้วจะลอยแล้วตะกิดพี่
แล้วเนี่ยเราไปจับ
เดี๋ยวพี่ตะโกนให้
ยัง
เอามาร้อนๆเลย
ร้อนแล้วร้อนแล้ว
ดูกูหมื่นมาด้วย
จะลอยยัง
พร้อมกันแล้วพร้อมกันแล้ว
เอจี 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 เอาเลย นับเลยครับ
ไปเลยครับไปเลยครับ
ครับสวยงามครับสวยงาม ถ่ายไว้
ระวัง หนึ่ง